สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ โมวา พอดแคสต์ ครับ มาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าหนังสือแห่งปัญญาเล่มที่สองนั่นเองนะครับ ในตอนที่ สี่สิบเก้า แล้วครับ ครึ่ง ครึ่ง ครึ่งเล่ม <laughs> ไม่ใช่ครึ่งเล่มนะ ใกล้จะจบเล่มครับท่านฟัง อีก อีกประมาณนิดหนึ่งนะครับ ตอนที่ สี่สิบเก้า ครับ การถ่ายโอนพลังงานอารมณ์และข้อมูล ไปยังร่างแสงของกันและกันนะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการซิงโครไนซ์แบบซีกโลกก่อนนะครับ จริงๆสมองของเราเนี่ยประกอบไปด้วยสองซีกคือซีกซ้ายและซีกขวานะฮะ นี่เป็นเรื่องเรื่องปกตินะครับ ก็มีซ้ายมีขวาอยู่แล้วนะครับ โดยมักจะเกี่ยวข้องกับคุณลักษณะของเพศชายและเพศหญิงตามระดับนะครับ ซีกทั้งสองนี้เนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบการทำงานของกันและกันนะครับ ทางปัญญาและวิธีการประมวลผลข้อมูลที่แตกต่างกันไปโดยทั่วไปแล้วครับ ซีกซ้ายเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการคิดเชิงตรรกะนะครับ กระบวนการวิเคราะห์และการสื่อสารด้วยวาจา ในขณะที่ซีกขวาเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์สัญชาตญาณและการรับรู้เชิงพื้นที่นั่นเองนะครับ เมื่อสมองสองซีกไม่ประสานกัน และมีซีกหนึ่งมีอำนาจเหนือกว่า อาจจะมีอาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญในการทำสมาธิอย่างลึกซึ้ง หรือการเปลี่ยนแปลงสภาวะจิตสำนึกนะครับ ความไม่สมดุลนี้ครับสามารถแสดงออกมาได้หลายวิธีเช่น สมาธิสั้นนะครับ ขาดความชัดเจนทางจิตใจนะครับ และไม่สามารถเข้าสู่สภาวะสงบภายในได้นะครับ เพื่อแก้ไขความไม่สมดุลนี้จึงได้มีวิธีการต่างๆ เช่น ฮามิสไซ ฮามิสเซน นะครับ เป็นวิธีที่ทรงพลังที่ออกแบบ มาเพื่อประสานสมองสองสองซีกให้ทำงานเป็นระบบไฟฟ้าเดียวกันนะครับ ฮามิสซิง นะครับ ทำงานโดยการส่งเสริมสภาวะของการสอดคล้องระหว่าง ซีกซ้ายและซีกขวา ช่วยในการสื่อสารกันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ และการทำงานอย่างประสานกัน แบบนี้ครับ การประสานกันแบบนี้ยังมีความสำคัญต่อการเข้าถึงสภาวะจิตสำนึกขั้นสูงนะครับ และบรรลุสภาวะการทำสมาธิขั้นสูงเช่นกัน เมื่อซีกสมองทั้งสองประสานกันครับ ก็จะไม่มีความขัดแย้งภายใน ระหว่างพลังงานตรงข้ามระหว่างชายและหญิงนั่นเองนะครับ ความเป็นหนึ่งนี้ทำให้บุคคลสามารถก้าวข้ามผ่านข้อจำกัดของสมอง และเข้าถึงสภาวะจิตสำนึกบริสุทธิ์ได้นะครับ การบรรลุสภาวะ การประสานกันของสมองซีก ซีกซีกโลกสามารถทำได้สองวิธีหลักก็คือ วิธีธรรมชาติและวิธีที่ใช้ในการเต้นแบบ ไบ ออรัสนะครับ วิธีโดยสภาวะโดยธรรมชาตินี้เกี่ยวข้องกับการฝึกฝนเช่นการทำสมาธิ การมีสติการออกกำลังกายบางประเภท เช่นโยคะ ไทชิ วิธีการเหล่านี้มักจะได้ผลครับ แต่ต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอและมีวินัยระดับสูงเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ครับ การซิงโครไนซ์สมองซีกหนึ่งสามารถทำได้ง่ายโดยใช้เสียงแบบ Poly Beach นะครับ ที่ผมเผยแพร่ในทุกๆวันนั่นแหละ คือเสียงที่ผมทำทำขึ้นมา และเผยแพร่นั่นแหละคือเสียงแบบนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สามจุดห้า สามจุดหก ทุกวิธีที่ผมส่งไปนั่นแหละคือเสียงแบบนั้นแหละนะครับ เป็นเทคนิคในการที่ได้ยินที่เกี่ยวข้องกับการเล่นความถี่แตกต่างกันเล็กน้อย สอง ความถี่ในหูที่ต่างกันนะครับ ความถี่หนึ่งอยู่ทางขวาหูขวา และอีกความถี่หนึ่งอยู่ทางหูซ้าย หูซ้ายและหูขวาเชื่อมต่อกันนะครับ และหูซ้ายเชื่อมต่อกับซีกขวา เมื่อได้ยินความถี่ที่แตกต่างกันทั้งสองความถี่พร้อมกัน สมองจะประมวลผลและสร้างความถี่ที่สามที่สามารถรับรู้และเรียก ว่าเสียงแบบ บูนาลิสบิสได้นะครับ เสียงนี้นี่มีความแตกต่างระหว่างความถี่สองความถี่ที่เล่นกันนะครับ สมองเนี่ยจะปรับกิจกรรมไฟฟ้าให้สอดคล้องกันกับจังหวะ ไบออรัสบิสนะครับ ทำให้สมองเนี่ยทั้งสองเนี่ยเรียงกัน อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และทำงานเป็นวงจรไฟฟ้ารวมได้นะครับ กระบวนการนี้ปรับให้ตรงกันสามารถนำไปสู่สภาวะจิตสำนึกที่เปลี่ยนแปลงได้นะครับ และหลากหลาย ส่งผลให้ความสามารถในการส่งคลื่นไฟฟ้าไปยังสมองเพิ่มขึ้น จังหวะ Binaural Speech เนี่ยมีประสิทธิภาพเป็นพิเศษครับ เนื่องจากเป็นวิธีโดยตรงที่ไม่ลุกลานในการควบคุมกิจกรรมของคลื่นสมองและส่งเสริม ความสมดุลของซีกสมองซีก ของของซีกสมองนะครับ หากคุณต้องการลองประสานการทำงานของสมองสองซีกต่างๆนะครับ เพื่อให้ปรับเปลี่ยนจิตสำนึกได้ง่ายขึ้น คุณสามารถทำตามวิธีที่อธิบายไว้ข้างต้น โดยเพิ่มขั้นตอนอีก ขั้นตอนหนึ่งนะครับ ได้แก่การฟังเสียงคลื่นที่ผมได้ทำไปนะครับ สองจังหวะนะครับ และขณะทำวิธีนี้ให้จดจ่อกับเสียงที่ได้ยินทั้งหมดนะครับ วิธีนี้จะช่วยให้จิตสำนึกของคุณเนี่ยตื่นตัวในขณะที่ร่างกายหลับไหล ก็คือ เปิดอีกเสียงหนึ่งแล้วก็เปิดเสียงหนึ่งซ้ายและขวานะครับ ให้แบบจุด อันนึงเป็น สามจุดห้า อีกอันนึงเป็น สามจุดศูนย์ อะไรประมาณนี้แหละนะครับ เมื่อฟังขึ้น เมื่อฟังเสียงคลื่นสอง สองหูครับ จำเป็นต้องสวม หูฟัง หรือฟังเสียงเดียวก็ได้นะครับ ไม่ มันก็ไม่เป็นไรเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้วิธีนี้เนี่ยจะไม่มีประสิทธิภาพหากไม่มีหูฟังนะครับ ให้แน่ใจว่ามีเสียงหนึ่งดังอยู่ใน หูข้างหนึ่ง และอีกเสียงหนึ่งดังอยู่อีกข้างหนึ่งนะครับ ต้องมีการตั้งค่าเนาะนะครับ จริงๆ การตั้งค่านี้จะช่วยให้ เสียงขึ้นสองหูเนี่ยมีการประสานกันสมองเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับตอนผมทำวิธีนี้แล้ว work work เหมือนกันนะครับลองผมก็ลองทำเหมือนเหมือนกันนะครับมันทำให้ผมเนี่ยรู้สึก คิดอะไรไวขึ้นนะครับลองดูนะครับ เมื่อก่อนฟังเพลงเนาะเดี๋ยวนี้ฟังฟังฟังคลื่นความถี่แทนนะครับ เออแปลกดีเนาะเดี๋ยวนี้มันมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับเอาละนะครับ อืม ต่อไปเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องความสมดุลที่เป็นกลางแล้วก็ความ ความเป็นชายเชิงบวกแล้วก็เชิงลบที่ต่อหญิงความความความอะไรนะเชิงบวกและเชิงลบของผู้หญิงและผู้ชายนั่นเองนะครับเราจะไปที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของอิสราเอลก่อนนะครับเคยได้ยินดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของอิสราเอลไหมครับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของอิสราเอลเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ทางกายภาพบนโลกเท่านั้นนะครับแต่เป็นสถานที่เชิงภายในกะโหลกศีรษะของคุณที่ซึ่งจิตสำนึกสถิตอยู่คำว่าอิสราเอลเนี่ยมาจากเทพเจ้าของอียิปต์สององค์ได้แก่ลากับไอซิสนะครับไอซิส ลาเนี่ยเป็นตัวแทนของสมองซีกซ้ายของผู้ชายและทำหน้าที่วิเคราะห์และใช้เหตุผลและขณะที่ไอซิสเป็นตัวแทนของสมองซีกขวาของสตรีที่เป็นเทพ ตัว L L นั่นเองนะครับ A C A R อ่างลอลิงนะครับเป็นตัวแทนของพระเจ้าภายในตัวเรานะครับซึ่งก็คือจิตสำนึกของจักรวาลหรือจิตใจที่อยู่ระหว่างซีกสมองทั้งสองซีกนะครับสัญลักษณ์ของเพศชายคือรูปสามเหลี่ยมที่ชี้ขึ้น ซึ่งเป็น ซึ่งแท่นไฟที่เคลื่อนตัวขึ้นรูปสามเหลี่ยมที่ชี้ลงหมายถึง ผู้หญิงนะครับก็คือขึ้นและลงประมาณนี้เนี่ยดูดูตามรูปเลยนะครับรูปนี้เลยนะครับ ด้วยเหตุนี้ครับดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งอิสราเอลจึงมีการตีความได้ว่าเป็นสมองที่ทำงานร่วมกันสอดสอดประสานกันซึ่ง แสดงถึงสถานะจิตสำนึกขั้นสูงนั่นเองนะครับของ สมอง ซีกซ้ายและซีกขวานะครับ ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขายังมีพูดในพระคัมภีร์ที่กล่าวไว้ในฮีบรูนะครับแปดทับแปดนะครับว่าแต่พระเจ้าเนี่ยทรงตำหนิประชากรและตรัสว่าวันเวลาจะมาถึง พระเจ้าตรัสว่าเราจะทำพันธสัญญาใหม่กับประชากรอิสราเอลกับประชากรยูดาห์ ข้อพระคัมภีร์นี้ครับเช่นเดียวกับข้อพระคัมภีร์อื่นๆนะครับสามารถตีความและเป็นอุปมาเกี่ยวกับความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้านะครับผู้ที่มีจิตใจที่สูงส่งภายในตัวเรา ประชากรอิสราเอลในบริบทนี้เป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่เชื่อมโยงกับพลังงานคู่ของตนเองเข้าด้วยกันนั่นคือสมองด้านซ้ายและขวา ด้านด้านชายและหญิงนะครับ การบรรลุความสมดุลนี้เกี่ยวข้องกับการสร้างความสมดุลระหว่างจิตใจ ร่างกายและสมองนะครับ ซึ่งจะนำไปสู่พันธสัญญา ข้อตกลงของข้อตกลงหรือการรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า จิตใจที่สูงขึ้นสูงกว่าภายในตัวเรา เมื่อพลังงานทั้งสองของตัวตนเนี่ยไม่สมดุล พลังงานทั้งสองก็จะขัดแย้งกัน เมื่อเพื่อบรรลุถึงความสงบสุขที่แท้จริง และบรรลุถึงระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้น เราต้องประสานความคิดชายและอารมณ์หญิงของเราเข้าด้วยกัน รวมถึงการทำงานของสมองซีกซ้ายและซีกขวาของเรานะครับ สภาวะที่สมดุลนี้ครับช่วยให้เราเนี่ยใช้ชีวิตตามความศักดิ์สิทธิ์ภายในตัวเราเองได้นะครับ ในความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในพันธสัญญาใหม่ที่กล่าวถึงในฮิบรูนะครับบ่งบอกถึงความกลมกลืนและความเป็นหนึ่งเดียวภายในที่เกิดขึ้นจากการปรับสมดุลด้านต่างๆของตัวเราเอง เมื่อพลังงานชายและเพศชายและเพศหญิง หรือความคิดและอารมณ์ของเรามีความกลมกลืนกัน เราจะสร้างพลังประสานอันทรงพลังที่ส่งเสริมการเติบโตทางจิตวิญญาณและความเข้าใจของเรานะครับ ความเป็นหนึ่งเดียวกันนี้ครับคือแกนแท้ของพันธสัญญาใหม่ ซึ่งสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงภายในอย่างล้ำลึกและลึกซึ้งที่เราไม่แบ่งแยกอีกต่อไป แต่รวมเป็นหนึ่งและเป็นหนึ่งเดียวกัน คำว่าอิสราเอลเนี่ยสามารถเข้าใจได้ในเชิงสัญลักษณ์ว่าการรวมกันอย่างกลมกลืนของพลังงานหญิงและชายภายในตัวเรา ในการตีความนี้ครับ อิส อิสออ่างสระอิสอเสือหมายถึงไอซิสนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์หญิงและลาหมายถึงลา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชาย เมื่อพลังงานทั้งสองเนี่ยมันรวมตัวกัน ก็จะเกิดคำว่า เอล นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระเจ้า ผู้ทรงชีวิตภายในตัวเรานะครับ หรือจิตสำนึกอันบริสุทธิ์ จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่ปรากฏชัดผ่านการสร้างความสมดุล พลังงานเหล่านี้เนี่ยจะนำไปสู่การเขาเรียกว่าสู่สภาวะของการดำรงอยู่อย่างกลมกลืน เพื่อสนับสนุนแนวคิดในพระคัมภีร์ไม่ได้หมายถึงดินแดนที่เรียกว่าอิสราเอลครับ แต่หมายถึงสถานะทางจิตวิญญาณที่เป็นสัญลักษณ์ เราสามารถดูโรมนะครับ สอง ยี่สิบแปดขีดยี่สิบเก้า ระบุไว้ว่า คนยิวที่เป็นคนภายนอกเท่านั้นไม่ใช่การเข้าสุนัตนะครับ และการเข้าสุนัตก็ไม่ได้เป็นการเข้าสุนัตภายนอกและกายภาพเท่านั้น ไม่ใช่คนยิวเป็นคน ภายใน คือคนยิวและการเข้าสุนัตคือการเข้าสุนัตทางใจ ข้อความนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าการเป็นยิวหรือชาวอิสราเอลเนี่ยไม่ได้หมายถึงการกระทำภายนอกหรือพิธีกรรมทางกายภาพ แต่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงภายในเท่านั้น การตีความนี้ครับหมายความว่าการเป็นชาวอิสราเอลหรือชาวยิวเนี่ยไม่ได้หมายถึงการปฏิบัติทางศาสนา นอกเหนืออย่างที่ตีความแบบเดิมหรือ สื่อเขาตีกัน แต่เป็นเรื่องของกระบวนการภายในเท่านั้นของการพัฒนาจิตวิญญาณ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงตัวตนทางจิตใจทางโลกที่ต่ำลงไปสู่จิตใจที่สูงกว่า เพื่อบรรลุถึงสภาวะแห่งจิตสำนึกพระเจ้านั่นเอง ต่อไปครับเป็นความสำคัญของเซ็กส์นะครับ เพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่เหนือขอบเขตทางกายภาพที่เกิดขึ้นในระนาบทางกายภาพ เมื่อสองคนมีเพศสัมพันธ์ พวกเขาเนี่ยกำลังสร้างความสัมพันธ์กันในระดับกายภาพ ในระหว่างการเชื่อมต่อทางกายภาพนี้ร่างแสงทั้งสองเนี่ยจะเข้ารวมกันนะครับถ่ายโอนพลังงานอารมณ์และข้อมูลไปยังร่างแสงของกันและกัน อารมณ์เป็นพลังทางกายภาพที่ทรงพลังมากครับ และผ่านการมี ปฏิสัมพันธ์ทางเพศนะครับ บุคคลจะผูกพันและกับ ทางอารมณ์นะครับ การแลกเปลี่ยนนี้เป็นรูปแบบหนึ่งของเวทมนต์ซึ่งสร้างสัญญาแห่งวิญญาณที่ ผูกมัดบุคคลทั้งสองเข้าด้วยกันจนกระทั่งเชื่อมต่อ เหล่านี้ถูกตัดขาดอย่าง มีสติผ่านพิธีกรรมหรือคาถาที่มีพลัง เมื่อทั้งสองคนเชื่อมโยงกันทางวิญญาณและอารมณ์ พวกเขายังคงมีอิทธิพลต่อสภาวะอารมณ์ของกันและกัน แม้ว่าจะอยู่ห่างกันมากแค่ไหนก็ตาม ตัวอย่างหากคู่รักคนหนึ่งก้าวร้าวหรือไม่มีความสุข สภาวะอารมณ์เหล่านี้สามารถส่งผลกระทบต่อบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องใน การรวมกันได้นะครับ การเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณนี้มีความลึกซึ้งและส่งผลยาวนานมากครับ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องตระหนักถึงพลังงานและอารมณ์ที่แบ่งปันกัน ระหว่างการกระทำอันใกล้ชิดดังกล่าวนะครับ การทำความเข้าใจถึงในลึก ซึ่งกว่าลึกซึ้งยิ่งกว่าความผูกพันเหล่านี้ สามารถช่วยให้บุคคลต่างๆเนี่ยดำเนินความสัมพันธ์ด้วยความตระหนักรู้และความตั้งใจมากขึ้น การมีเพศสัมพันธ์ควรกระควรการควรกระทำด้วยความเคารพและเจตนาอย่างลึกซึ้ง โดยเหมาะสมที่สุดและควรเป็นระหว่างบุคคลสองคนที่รักกันอย่างสุดหัวใจนะครับ และมุ่งมั่นที่จะมีความสัมพันธ์ ตลอดชีวิต นะครับ เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เพราะการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยก่อให้เกิดการเชื่อมโยงที่สำคัญสำคัญและทรงพลังในโลกแห่งวิญญาณนะครับ ซึ่ง มักเรียกกันว่าแต่งงานในโลกแห่งวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับ การรวมตัวกันดังกล่าวเนี่ยก่อให้เกิดสายสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณอันลึกซึ้งที่สะท้อน ถึงการเชื่อมโยงที่แท้จริงและยั่งยืนระหว่างคู่รักนะครับ ประเพณีและศาสนาโบราณหลายแห่งนะครับ รวมถึงศาสนาคริสต์สนับสนุนให้แต่งงานก่อนมีเพศสัมพันธ์นะครับ ประเพณีเหล่านี้เนี่ยมีรากฐานมาจากความเข้าใจ ถึงพลัง พลังงานอำนาจอันล้ำลึกที่แฝงอยู่ในพิธีกรรมทางเพศเนาะ ประเพณีเหล่านี้เนี่ยตระหนักว่าการมีเพศสัมพันธ์ไม่ใช่เพียงแค่การกระทำทางกายเท่านั้นแต่ยังเป็นการกระทำทางจิตวิทยาที่เชื่อมโยงพลังงานและสภาวะทางอารมณ์ของผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยกันนะครับประเพณีเหล่านี้เนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่ยกย่องและปกป้องความศักดิ์สิทธิ์ของความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง ขึ้นไปอีกนะครับโดยสงวนการกระทำนี้ ไว้สำหรับความสัมพันธ์ที่มั่นคงและรักใคร่ ในในทางตรงกันข้ามครับ เซ็กชั่วครั้งชั่วคราวมักจะเกิด มักจะเกิดจากความปรารถนาแบบผิวเผินเช่นความโลภ ตัณหาหรือแรงดึงดูดชั่วหรือแรงดึงดูดชั่วครั้งชั่วคราวนะครับมักจะสั่นสะเทือนที่ความถี่ที่ต่ำกว่าในระนาบจักรวาลเนาะ พลังงานที่มีการสั่นสะเทือนที่ต่ำเนี่ยอาจจะดึงดูดสิ่งชั่วร้ายเนาะนะครับหรืออิทธิพลที่มีมิติที่ต่ำกว่าโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งพยายามแสวงหาผลประโยชน์ในการดูดพลังงานประเภทนี้ การพบปะดังกล่าวเนี่ยอาจจะไม่เพียงแต่ลดความสำคัญทางจิตวิญญาณของการกระทำเท่านั้นครับแต่ยังเชื้อเชิญพลังงานที่เป็นอันตรายเข้าสู่ชีวิต ของผู้เข้าร่วมอีกด้วยนะครับเมื่อมีกิจกรรมทางเพศจากความรักความหลงใหลอย่างลึกซึ้งและพลังงานที่สั่นสะเทือนสูงขึ้นเนี่ยก็จะก่อให้เกิด บรรยากาศที่ปกป้อง และเป็นบวกนะครับการเชื่อมต่อความรักนี้ครับจะเพิ่มพลังงานสร้างเกราะป้องกันเชิงลบและทำให้ประสบการณ์นั้นสอดคล้องกับหลักทางจิตวิญญาณขั้นสูงและการมีเพศสัมพันธ์ด้วยความตั้งใจจริงๆเนี่ยความเคารพและความมุ่งมั่นบุคคลสามารถเคารพธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของพิธีกรรมนี้ได้นะครับและปลูกฝังการเชื่อมต่อที่เสริมสร้างความเป็นอยู่ที่ดีทั้งทางจิตวิญญาณและอารมณ์นั่นเองนะครับ ขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆที่คอย กดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับผมรักท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆครับและจะรักตลอดไปขอบคุณมากๆเลยครับตอนนี้ยาวหน่อยเนาะนะครับเกือบจะยี่สิบนาทีเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณจริงๆขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณไปถึงสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นสิ่งที่สัมผัสได้และไม่ได้นะครับในเชิงบวกนะครับขอบคุณทุกคลื่นความถี่ในเชิงบวกนะครับขอบคุณพลังงานทั้งหลายทั้งปวงทั้งความมั่นคงมั่งคั่งความร่ำรวยความสำเร็จต่างๆพลังงานในแง่ดีต่างๆความ พลังงานสุขภาพที่แสนดีในตัวผมพลังงานที่เรียกว่าเงินที่ไหลเวียนในตัวผมนะครับเซลล์ทุกเซลล์ที่ทำงานกันเป็นหนึ่งเดียวที่ทำให้ผมได้มีโอกาสมาทำโมวาพอดแคสต์ในทุกค่ำคืนนั่นเองขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณท่านผู้ฟังด้วยนะค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีกันทุกท่านครับ